เนื่องจากว่าลูกค้า เช่าไปแล้วนะครับอันนี้มาปุ๊บเช่าปั๊บเลยครับหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามรุ่น4นะครับก็เลยถือโอกาสนะครับนำของแท้ๆมาให้ทุกท่านได้ดูกันว่า เป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมครับก่อนจะรับชมนะครับวัตถุมงคลอีกเยอะเลยตอนนี้นะกดไลค์ให้ผมครั้งหนึ่งนะครับ Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับมีเนื้อพิเศษครับนะวัดท่าข้ามเนื้อพิเศษนี่เลยหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามรุ่น4ครับนี่ครับเนื้อพิเศษ เป็นออกไปทางเนื้อมวลสารนะครับตัวนี้นะครับ เนื้อพิเศษนะครับก็ผสมผงพลายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามนะครับรุ่นนี้นะครับสร้างประมาณ 1,000 องค์นะครับหรือไม่เกิน 1,200 องค์นะครับจะมีทั้งหมดหลายเนื้อนะครับมีเนื้อเหลืองเนื้อน้ำตาลเนื้อดำนะครับก็แล้วแต่ว่าคือเวลาเขาทำพระเนี่ยมวลสารนะเขาแต่ละถังแต่ละชุดนะมันผสมไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับเวลาเขาทำนะครับก็ จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าหนักไปทางไหนองค์นี้จะหนักไปทางมวลสารเลย เดี๋ยวผมจะเจาะให้ท่านดูด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันจม รุ่น4นะครับเราเคยลงไว้แล้วนะครับจะเป็นยันจมแต่องค์เนี้ยผมบอกเลยว่าเหมือนกับมวลสารเปียกๆอะครับเนี่ยเวลาแห้งมันจะเป็นจ้ำเป็นจ้ำแบบนี้ฮะ นี่เป็นจ้ำเป็นจ้ำแบบนี้นะครับ เนื้อแกร่งนะครับแล้วก็ผสมผงพลายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามรุ่นแรกนะครับมวลสารดีเลยทีเดียว นะครับนี่ผมซูมให้ดู กล้องผมไม่ได้แพงนะก็เอาตามมีตามเกิดแล้วกันนี่ครับตัวนี้เป็นเนื้อมวลสาร นะจัดจ้านชัดเจนนี่เราจะเห็นนะครับว่ามีมวลสารผุดขึ้นเต็มเลยนะครับอันนี้เป็นวัดท่าข้ามนะครับนี่ฮะ นี่ วัดท่าข้ามนะครับ มีการหดตัวนะครับงอนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สภาพนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ นะสภาพดีเลย เนื้อมวลสารตัวนี้จะถ่ายรูปค่อนข้างยากหน่อยนะเนี่ยขนาดส่องกล้องเนี่ยก็ยังมองเห็นไม่ชัดผมบอกให้นะตัวจริงเนี่ยชัดแจ๋วเลยนี่ยิงเข้าไป นี่ครับมวลสาร ขึ้นชัดเจนนะฮะแล้วก็ส่วนมากนะครับเราจะเห็นขอบตะเข็บ ส่วนมากนะ เราจะเห็นขอบตะเข็บนะครับ นี่แบบนี้ รุ่น4สมัยก่อนเขาก็ไม่ได้เล่นกันนะ เพราะว่าเขาเล่นรุ่นแรกรุ่น2เนาะแต่เดี๋ยวนี้ครับพระรุ่น5เริ่มนิยมนะครับเขาก็เลยเริ่มเก็บ ทุกๆรุ่นเลยของหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามไม่ว่าจะเป็นยุคต้นยุคปลายรุ่นแรกบล็อกตื้นบล็อกลึกบล็อกโลหะอะไรเงี้ยเก็บหมดเลยตอนนี้มีราคาหมดแล้วครับองค์นี้ปล่อยไปแล้วนะครับ นี่พระดีนะครับ สร้างประมาณปี5กว่านะผมเรียกว่าปี5กว่าดีกว่า บางคนก็บอก56นะครับบางคนบอก55มีการสร้างครั้งหนึ่งนะครับ แจกงานศพพระในวัดก็คือตาหลวงม่อนนะครับมีการสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นของชำร่วยอ่ะนะ พระก็เคยสอนให้ดูแล้วนะครับตรงเศียรนะครับตรงเศียรเนี่ยก็จะ เอ็นสโลปไปทางด้านนี้แต่ว่าองค์นี้นะครับเนื่องจากเป็นเนื้อมวลสารน้ำตาลนะครับเวลาเราส่องไฟนะครับมวลสารมันจะมีทั้งขาวทั้งดำทั้งน้ำตาลเนี่ยมันจะส่องยากนะครับผมก็เลยอยากให้ท่านเข้าไปดูในคลิปเก่าดีกว่านะครับสำหรับดูการดูตำหนิพระเนาะ องค์นี้เนี่ย นี่ก้นหอยตรงเศียรนะครับยังเห็นอยู่เลยเห็นไหมครับชัดเจนเลยฮะองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นเนื้อมวลสารที่สวยงามนะครับเอามาให้ทุกท่านดูกันคือเรื่องของเรื่องอ่ะเราเคยทำไว้แล้วแหละนะรุ่น4แต่ว่าอย่าลืมนะครับท่านทุกท่านพระแท้เนี่ยคนเอามาให้ดูเนี่ยไม่ค่อยมีนะทุกวันนี้นะเขาหลอกกินตับท่านอย่างนั้นนะ พระอะไรไม่รู้จักมาเลย200เสร็จโจรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็นำมารีวิวให้ท่านดูครับนี่บัว อันนี้บัวกับหน้าแข้งผมก็เคยบอกกันนะนี่พระผ้าสังฆตินะครับแล้วก็ผ้าจีวรริ้วจีวรเนี่ยยังชัดอยู่เลยนะครับ เนื้อมวลสารนี่รุ่น4นะครับรุ่น4เนี่ยผมได้หาข้อมูลเรื่อยๆข้อมูลน้อยนะผมบอกให้ข้อมูลน้อยผมได้หาข้อมูลเรื่อยๆนะครับจนกว่าประวัติจะชัดเจนแต่อันเนี้ยพระแท้ตามมาตรฐานและมาตรฐานมันมีประวัติอาจจะหายากนะครับแต่ว่ามาตรฐานการเล่นหามีแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวแบบนี้มาตรฐานแท้แน่นอนนะครับในอนาคตอาจจะมีข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้มีการรวบรวมนะครับถ้าเกิดว่าพระราคาสูงขึ้นมานะครับมากกว่านี้นะครับมีการนิมนต์พระ สายวิปัสสนากรรมฐานมาปลุกเสกนี่รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าพิธีดีนะครับเขาเชื่อกันว่าพระสายวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยปลุกเสกพระได้ค่อนข้างจะดีเพราะว่า นั่งสมาธิบ่อยอะไรประมาณนี้เนาะเป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาเป็นว่าผมเล่นหาตามนี้แล้วกันนี่เราจะเห็นเม็ดทรายด้วยนี่ มวลสาร นะครับ ผมบอกเลยดูกับกล้องเนี่ยยากเห็นไหมถ้าออกแบบเอาพระออกห่างๆเนี่ยเราจะเห็นยันเลย นะครับรุ่น4จะเป็นยันจมแล้วก็ที่สำคัญนะผมบอกให้นะรุ่น4เนี่ยสร้างน้อยที่สุดในบรรดาหลวงพ่อฮกเลยนะหลวงพ่อฮกเนี่ย ส่วนมากก็สร้างกันเยอะรุ่นแรกเนี่ยสร้างเยอะเลยรุ่น2ก็สร้างเยอะ3ก็สร้างเยอะ4สร้างแค่พันกว่าองค์นะ รุ่น4เนี่ยสร้างแค่พันกว่าองค์รุ่น5เนี่ยสร้างเพียบเลยผมบอกเลยสร้างเยอะมากนะครับ อันเนี้ยรุ่นเนี้ยถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างน้อยที่สุดนะครับมีโอกาสเก็บก็เก็บนะครับ ในความเชื่อครับพระหลวงพ่อฮกเนี่ยใช้ดีในทางด้านเฝ้าสวนเฝ้านานะครับหรือว่าจะบนบานศาลกล่าวนะครับเพราะด้านในจะมีผงพรายอันนี้เป็นความเชื่อนะคนที่ห้อยพระผงกระดูกผี นะไม่ว่าวัดโพวัดคงคาเรียบวัดหอยรากวัดอื่นๆแล้วแต่เลยนะครับ จะมีความเชื่อว่าท่านจะมีบอดี้การ์ดตาม หลอนตาคนคิดร้ายใครคิดร้ายก็จะเห็น คนมาด้วยเหมือนกับถ้าเอาเฝ้าบ้านเฝ้าสวนอะไรเงี้ยไว้ที่บ้านที่สวนก็จะเหมือนกับ เวลาโจรจะขึ้นบ้านอ่ะแทนที่จะไม่เห็นใครในบ้านก็จะเห็นคนอยู่ในบ้านเยอะ เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนผมเคยใช้นะครับประสบการณ์นี้หมายถึงว่าแบบเหมือนมางานเลี้ยงเลยเฮ้ยบ้านมึงจัดงานอะไรวะอย่างนี้นะ เฮ้ยกูผ่านบ้านมึงมาว่ะบ้านมึงจัดงานอะไรวะเนี่ยโอ้โหเห็นคนกินเลี้ยงบนดาดฟ้าเต็มเลยเพื่อนบอกว่า อยู่คนเดียวแล้วเขาก็ใช้หลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามซึ่งไม่ใช่รุ่นแรกเลยนะผมบอกให้แล้วแต่ความเชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเขาเรียกว่าแล้วแต่ถูกชะตาบางคนถูกชะตาก็เช่าหากันไปนะครับตัวนี้นะครับในความเชื่อเป็นอย่างนั้นหรือว่าจะบนบานศาลกล่าวก็ได้นะครับจะใช้ในทางค้าขายทางเมตตานี่ตรงสายนะครับใช้เรียกลูกค้าต่างๆอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็วิธีการบูชาเราได้ทำคลิปไว้ในช่อง YouTube ของเราแล้วนะครับก็พิมพ์ว่าวิธีการบูชาพระผงกระดูกผีพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามก็ขึ้นเลยนะครับท่านก็ไปดูในนั้นนะครับเน้นทำบุญทำกุศลนะครับตรงนี้ อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับดวงจิตวิญญาณที่อยู่ในนี้นะครับเป็นความเชื่อเนาะโอเค องค์เนี้ย ราคาพันกลางๆแน่ๆสำหรับท่านที่ไม่มีกำลังทรัพย์นะครับผมแนะนำเลยตอนนี้นะมีนี่พระวัดคงคาเรียบ นี่ฮะพระศรีวลีผงพลายสายสงขลาครับวัดคงคาเรียบ เนื้อผงกระดูกผี ผสมพ่อฮกวัดท่าข้ามแล้วก็มีตัวลายเสือด้วยนี่ผสมผงพลายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามนะครับนี่เป็นตัวลายเสือตอนนี้มีแต่เนื้อนี้นะครับมีแต่เนื้อนี้ แล้วก็ ตอนนี้นะครับเรากำลังมีวัตถุมงคลจะออกใหม่นะครับตอนนี้ก็มีตัวอย่างมาแล้วนี่ฮะเป็นพระศรีวลีของประเทศลาวนะครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงศ์เดี๋ยวท่านติดตามในช่องของเราได้เลยนี่จะคล้ายๆกันนะครับกับวัดคงคาเรียบตรงเนี้ยเราเป็นกรรมการร่วมสร้างด้วยนะครับกับลูกศิษย์ทางฝั่งลาวนะครับมีหลายเนื้อนะครับนี่ฮะจะไม่เหมือนกันนะของวัดคงคาเรียบจะเล็กกว่าเห็นไหมครับ ถ้าเป็นของพระอาจารย์บุญมีเนี่ยองค์จะใหญ่กว่านะครับแล้วก็มีหลายสไตล์นี่มีลูกอมด้วยฮะ นี่ใช้แทนพ่อฮกได้นะอันนี้ผมบอกก่อนบางคนบอกใช้แทนไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าเป็นพระประเภทเดียวกันผมยืนยันเลยว่าใช้แทนได้นะครับแล้วมีประสบการณ์แล้วด้วยนะครับคนพื้นที่คนลาวเอาไปใช้นะครับมีประสบการณ์แล้วด้วยนะครับอันนี้เป็นพระสังกัจจายผงพลายครับอาจารย์บุญมีกันหาวงศ์นะครับเป็นแล้วก็มีพระนาคปกนี่สำหรับคนชอบพญานาคนี่พระนาคปกเนื้อผงพลายมหาพูดนะครับผงกระดูกผีผสมในนี้นะครับแล้วก็เป็นมวลสารอาถรรพ์ต่างๆนะครับผสมลงไปในนี้เลยแล้วก็มีกุมารด้วยครับเป็นกุมารทองด้วยท่านติดตามหรือเข้าไปดูที่ www kruengrangmongkol .com ก็ได้ในนั้นมีครบเลยนะครับตอนนี้มีครบเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับในปี 67 นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดจองรุ่นนี้ฮะนี่ฮะสำหรับสายพลายตรงๆเลยนี่ พลายโคตรเฮงอาจารย์อู๊ดพยักหน้าทองรุ่นนี้เสกที่วัดคงคาเรียบด้วยนะ แล้วก็รอวาระที่2นะครับปลุกเสกโดยอาจารย์อู๊ดพยักหน้าทองอีกทีหนึ่งนะครับสุดยอดแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับพระผงกระดูกผีต่างๆเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับหรือเข้ามาดูในช่องของเราได้เลยนะครับก็ลองกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมีอะไรก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลาไปก่อนกับหลวงพ่อฮกรุ่น 4 องค์นี้นะครับปิดการเช่าไปแล้วแต่นำมาให้ดูเป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนอยากทราบเรื่องอะไรอยากดูเรื่องอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปและกดติดตามให้ผมด้วย
สำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลสามารถเข้าชมวัตถุมงคลได้ที่ www kruengrangmongkol .com ได้เลยครับ
สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล Line ID @OK007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ